เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอังคารที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 เวลาประมาณ 15 นาฬิกา จะเป็นการนำเสนอในอนุกรมชุด SBC ชี้วิจัย อนุกรมชุดนี้ได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอก ในการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการเขียนเอกสารวิจัย การทำวิทยานิพนธ์ และเอกสารทางวิชาการต่างๆ เพื่อให้วิทยาการทางด้านนี้ได้เป็นที่แพร่หลายและนำไปใช้อย่างถูกต้อง จะส่งผลถึงการจัดระเบียบวิธีความคิด การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ ทำให้ผู้ที่ใส่ใจมีขีดความสามารถสูงขึ้น และสามารถมองสถานการณ์ต่างๆ อย่างเป็นระบบแตกต่างจากคนธรรมดาทั่วๆไป ดังนั้นหัวข้อในการนำเสนอเนี่ยก็จะไม่ต่อเนื่องกันเป็นบทที่ 1 บทที่ 2 ก็อยู่ที่ว่าในแต่ละช่วงเวลานั้นมีท่านที่สนใจได้สอบถามเข้ามาในประเด็นใด หรือว่าเห็นว่าหัวข้อใดเนี่ยควรจะเป็นสิ่งสำคัญที่จะนำมาเสนอ ซึ่งได้ดำเนินการมาแล้ว 7 ครั้งด้วยกัน ครั้งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการนำเสนอในเรื่องแหล่งข้อมูลทางด้าน การรวบรวมทฤษฎี ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการทำเอกสารทางวิชาการ ในปัจจุบันนี้ก็จะมีข้อได้เปรียบของคนสมัยนี้ เพราะสามารถค้นหาข้อมูลได้อย่างง่ายดาย แตกต่างจากสมัยก่อนมากมาย ในยุคที่ผมเรียนระดับปริญญาโทในปี 2520 คอมพิวเตอร์ยังไม่มีแพร่หลายในปัจจุบันนี้ ปี 2520 นั้นคอมพิวเตอร์ในประเทศไทยเนี่ยอยู่แค่ที่สำนักงานสถิติแห่งชาติ อยู่ที่สภาวิจัยแห่งชาติ แล้วก็มาอยู่ที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเท่านั้นแหละครับ เครื่องหนึ่งราคาเป็นล้าน แล้วก็ต้องใช้บัตรเจาะรูเพื่อทำการบันทึกข้อมูลลงไป ผมเชื่อว่าคนรุ่นนี้นึกภาพไม่ออกด้วยซ้ำไปว่าไอ้บัตรเจาะรูที่มีจำนวนแค่ 80 คอลัมน์เนี่ยมันจะไปทำงานอะไรได้มากมาย ซึ่งก็จริงครับทำงานอะไรไม่เข้าท่าหรอกไม่ต่างจากเดี๋ยวนี้สักประมาณ 99% ทำงานได้แค่ไม่ถึง 1% ของคอมพิวเตอร์ยุคนี้ แล้วราคาก็แพงกว่ากันเนี่ยนับร้อยเท่าพันเท่าหมื่นเท่าทีเดียว ดังนั้นการค้นข้อมูลในสมัยก่อนเนี่ยก็จะต้องเดินทางไปห้องสมุดไปแห่งหนึ่งก็หมดเวลาไป1วัน บางครั้งและหลายครั้งด้วย ไม่ได้ข้อมูลอะไรที่เราต้องการเลย เพราะเราต้องไปเปิดตู้ดูบัตรคำไปหยิบหนังสือนั้นมาเสร็จแล้วก็มาดูมันใช้ข้อมูลเหล่านั้นได้หรือไม่ แต่ในปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องง่ายมาก เพราะสามารถใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ที่มีอยู่สืบค้นข้อมูลต่างๆได้ ดังนั้นจึงเป็นข้อได้เปรียบที่มีเหนือกว่าคนยุคก่อนเป็นอันมาก เพียงแต่ว่าปัญหาในปัจจุบันนี้ในการจัดทำเอกสารวิชาการต่างๆนั้นน่ะ การใช้ภาษาของคนยุคนี้ค่อนข้างจะสับสน เนื่องจากอาจจะเป็นผล มาจากการอ่านหนังสือน้อย หรือว่าจัดลำดับความคิดไม่ถูกต้อง วันนี้จึงอยากจะนำหัวข้อเกี่ยวกับวิธีการเขียน ความสำคัญความเป็นมาของปัญหาให้ทราบ และได้นึกภาพออกว่าควรจะดำเนินการอย่างไรจึงจะเหมาะสมและมีประสิทธิภาพสูงสุด ดังที่ได้จัดทำแผนภาพนี้มาว่า ในส่วนใหญ่ถ้าจะเน้นถึง เอกสารวิชาการวิทยานิพนธ์นั้นน่ะ ในส่วนบทแรกก็มักจะเป็นหัวข้อตามลำดับในภาพนี้ เริ่มต้นจากเรื่องความสำคัญของปัญหา มาถึงความเป็นมา แล้วก็นำไปสู่วัตถุประสงค์ของการศึกษาหรือการวิจัยหรือการจัดทำเอกสารชุดนี้ แล้วหัวข้อถัดๆมาก็เป็นวิธีดำเนินการขอบเขต ก็แล้วแต่ที่จะลำดับตามแบบฟอร์มที่กำหนดไว้ในส่วนของการเขียนเรื่องความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานั้นน่ะ วิธีการเขียนเท่าที่เห็นมานักศึกษาส่วนใหญ่ไม่สามารถจะเขียนได้ให้ละเอียดเท่าที่ควร ในส่วนบทที่1เนี่ยน่าจะเขียนได้ไปประมาณ 2-3 หน้าก็หมดภูมิแล้วไม่รู้จะเขียนอะไร เหตุผลก็เพราะว่ายังไม่ทราบถึงการจัดลำดับวิธีคิดว่าการเขียนความเป็นมาของปัญหา ก็คือการกล่าวถึงบริบทของสถานการณ์นั้นๆ ว่าในภาพรวมมันเป็นอย่างไรเสียก่อน ให้เข้าใจเห็นภาพแล้วจึงนำไปสู่อีกมุมหนึ่งก็คือความสำคัญของปัญหา ดังนั้นในส่วนการเขียนความเป็นมาเนี่ยหลักการก็คือว่า ใช้วิธีการเขียนอย่างกว้าง ต้องแสดงให้เห็นว่าเนื้อหานั้นมีความสำคัญขนาดไหน ผมก็จะนำมาเปรียบเทียบกับ กรวยกรอกน้ำนี่เองครับ กรวยกรอกน้ำเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจชัดเจนว่าวิธีการเขียนควรจะเป็นอย่างไร ก็คือ นำเสนอจากกว้างมาหาจุดประเด็นหลักที่เราต้องการ เหมือนกับการขี่ม้าเลียบค่ายเสียก่อน ดูสภาพแวดล้อมโดยรวมเสียก่อน แล้วมาถึงจุด เจาะลงไปเป็นจุดๆที่เราต้องการเรื่องนั้น ยกตัวอย่างเช่นผมทำงานวิจัยมามาก มากทีเดียว น่าจะเป็นร้อยเรื่องแล้วตลอดเวลา 30 กว่าปีมาเนี่ย พอนึกถึงเรื่องหนึ่ง แล้วก็ได้รับการ ว่าจ้างให้ไปทำวิจัยให้กับองค์การส่วนท้องถิ่นที่จังหวัดเชียงราย เกี่ยวกับเรื่องการ พัฒนาการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของ สถานศึกษาภาคเอกชนในจังหวัดเชียงราย เนื่องจากว่าที่เชียงรายนั้นเป็นจังหวัดใหญ่เป็นศูนย์กลางของ5เชียง จะมีสนามบินนานาชาติไปลง แล้วก็จะเป็นศูนย์การติดต่อต่างๆ มันเป็นจังหวัดที่สำคัญ เป็นแกนของภูมิภาคในส่วนของภาคเหนือตอนบน และทางท่าน นายกเทศมนตรี และทางองค์การบริหารต่างๆเนี่ยเขาให้ความสำคัญสูงมาก และในการจัดทำงานวิจัยเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยการเขียนความเป็นมาของปัญหาเนี่ย เราก็ยังไม่เจาะไปถึงจังหวัด เพราะว่าประเด็นมันอยู่สองด้านด้วยกัน ก็คือประเด็นในการศึกษาการจัดการศึกษา แล้วก็มาถึงที่จังหวัดเชียงรายโดยภาคเอกชน นั้นจากหัวข้อปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการจัดการศึกษา ขั้นพื้นฐานของสถานศึกษาภาคเอกชนในจังหวัดเชียงรายเนี่ย เราต้องแยกหัวข้อมันออกมาเป็นคำสำคัญซะก่อน เพื่อให้รู้ว่าปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คืออะไรนั้นชื่อเรื่องที่ดีเนี่ย มันจะต้องบอกถึงกลุ่มเป้าหมาย บอกถึงวัตถุประสงค์ และก็อาจจะบอกไปถึงวิธีการในการวิจัยด้วยซ้ำไป โดยในชื่อเรื่องนั้นเอง ดังนั้นในเรื่องนี้ก็จะต้องพูดถึงประเด็นใหญ่ก็คือเรื่อง การศึกษามีความสำคัญ ดังนั้นการเขียนถึงความเป็นมา ของปัญหาในการวิจัยเนี่ย ต้องเขียนถึงเรื่อง การศึกษามันสำคัญอย่างไร พอจะไปถึงเรื่องการศึกษาสำคัญอย่างไร ก็ต้องใช้ภาพปากกรวยนี่อีกแหละครับ พูดถึงการศึกษาเนี่ยจะไปอ้างถึงผอ.โรงเรียนคนนั้นคนนี้ก็ดูจะเล็กไปหน่อย เพราะมันเป็นเรื่องระดับโลก แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนก็ยอมรับดังนั้นเราต้องอ้างอิงสิ่งที่ ได้รับการยอมรับโดยทั่วกัน และเป็นที่เชื่อถือศรัทธา ก็อาจจะนำมาซึ่งพระบรมราโชวาทหรือพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งท่านตรัสไว้ครบถ้วนในทุกมิติแล้วล่ะ ไม่ว่าท่านจะทำวิจัยเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย ยกพระบรมราโชวาทมาเอ่ยอ้างได้ทั้งสิ้น เพื่อให้เห็นว่านี่เนี่ยสำคัญจริงๆขนาดองค์พระประมุขของประเทศท่านยังได้ตรัสไว้ว่าการศึกษาสำคัญอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งก็มี ในหลายกรรมหลายวาระมากเพราะท่านก็เสด็จไปพระราชทานปริญญาบ้างเสด็จไป มอบสิ่งของต่างๆให้กับสถานศึกษาในแต่ละระดับมากมายมหาศาลเลือกมาได้มันก็เหมือนกับปากกรวยในส่วนของ มุมกว้างเนี่ยให้เห็นว่ามันสำคัญจริงๆนะ จากนั้นต่ำกว่าระดับของพระบรมราโชวาทก็จะมาถึงเรื่องนโยบายของรัฐบาล ผู้ที่ทำงานวิจัยนักศึกษาเกี่ยวกับเรื่องรัฐประศาสนศาสตร์เรื่องรัฐศาสตร์เรื่องสังคมวิทยา ต้องยก นโยบายของรัฐบาล มาทุกเรื่องแหละเพราะรัฐบาลเขาเป็นหัวเรือใหญ่เขาจะนำพาสังคมไปสู่ทิศทางใดก็ต้องอ้างเขา แต่ถ้าจะเป็นการศึกษาโดยทั่วไปในหัวข้อต่างๆอื่นๆนั้นนะเกี่ยวข้องกับสภาพแวดล้อมโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงในประเทศไทย ก็ต้องอ้างไปถึงองค์การสหประชาชาติหรือสภาวะต่างๆเช่นจะศึกษาเรื่องพลังงานทดแทนก็ต้อง reference ไปถึงเรื่องเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนการใช้พลังงานฟอสซิลมันทำให้เกิด สภาพเรือนกระจกทำให้เป็นการปล่อยมลภาวะออกมาทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในระดับโลกเนี่ยเขาคิดกันยังไงมันก็อยู่ที่ว่าประเด็นของเราเนี่ยมันอยู่ในระดับ องค์การระดับชาติระดับภูมิภาคหรือระดับโลกแล้วก็ต้องอ้างอิงในระดับนั้นน่ะที่มันเหนือกว่าเข้ามาเหมือนกับปากกรวย ของเรา กรณีศึกษาตัวอย่างที่ผมนำมาเรียนก็เรื่องปัจจัยเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนเอกชนของสถานศึกษาภาคเอกชนในจังหวัดเชียงราย อยู่ในประเทศไทย แล้วก็เกี่ยวข้องกับการศึกษาผมก็เลยนำพระบรมราโชวาทของรัชกาลเกล้ารัชกาลที่ 9เนี่ยท่านมา เกริ่นไว้ในส่วนแรกว่านี่นะเพื่อแสดงเห็นว่ามันเป็นความสำคัญจากนั้นในส่วนที่แคบลงมา ก็คือนโยบายของรัฐบาล ว่าเขากำหนดยังไงทิศทางการศึกษาเป็นยังไงยังไง แล้วจากนั้นเราพูดถึงส่วนของการศึกษาครบไปแล้วก็จะกลับมาอีกส่วนหนึ่งที่เป็นคำสำคัญก็คือ จังหวัดเชียงรายนะในจังหวัดเชียงรายมีความสำคัญอย่างไรมีสถานศึกษาของภาคเอกชนและภาครัฐ เป็นอย่างไรบ้างในระดับมหาวิทยาลัยในระดับมัธยมในระดับประถมและระดับอนุบาลแล้วก็การศึกษานอกระบบทั้งหลายเป็นอย่างไร แล้วก็มาเจาะถึงการศึกษาที่จัดโดยสถานศึกษาภาคเอกชนในจังหวัดเชียงรายฉะนั้นกรอบมันก็จะ สอบลงไปเรื่อยๆเห็นไหมจากปากกว้างเนี่ยก็จะลดระดับไปเพื่อนำไปสู่ ปลายกรวยก็คือว่านี่นะมันสำคัญจริงๆเราถึงต้องทำการศึกษาเรื่องนี้ เพราะถ้าหากไม่สำคัญเนี่ยคนที่อ่านดูในหัวข้อความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาอ่านแล้วไม่เห็นความสำคัญตรงไหน เอกสารวิจัยฉบับเนี่ยมันก็ไร้ค่า เห็นไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมันก็ตื้นๆแค่นี้จะไปดูทำไม เราก็ต้องชี้ให้เห็นว่ามันสำคัญนะเชียงรายก็เป็นศูนย์กลางในภาคเหนือเป็นศูนย์กลางความเจริญทั้งหลายที่คนในจังหวัดใกล้เคียงเป็นคลัสเตอร์ที่รัฐบาลก็กำหนดไว้เป็นหัวเมืองใหญ่ของภาคเหนือตอนเหนือเนี่ย แล้วก็คนในพื้นที่นั้น ก็มีความใส่ใจมีสถานศึกษาที่ทันสมัยเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าเป็นโรงเรียนนานาชาติก็ต้องหลายโรงเรียน มีการนำการศึกษาแบบแผนที่มันแตกต่างออกไปเช่น ระบบมอนเตสซอรี่เนี่ย ก็เข้ามาใช้ในจังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดนำในพื้นที่ก็อธิบายไป เพื่อจะเห็นนี่มันสำคัญและเราจำเป็นจะต้องศึกษาเรื่องนี้เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจัดการศึกษายังไงก็ไม่ครอบคลุมหรอกมันต้องมีภาคเอกชนมาเป็นส่วนสนับสนุนและเป็นส่วนเสริมทดแทนสิ่งที่มันหายไป จากนั้นก็ พอเห็นว่ามันสำคัญแล้วก็จบหัวข้อนี้แต่ก็ต้องมีข้อความที่จะเชื่อมต่อไว้ว่า ผู้วิจัยมีความเกี่ยวข้องหรือว่าหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้มีความเกี่ยวข้องอย่างไรจึงเห็นความสำคัญเรื่องนี้จึงได้ทำการศึกษา ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์ในการวิจัยครั้งนี้ดังหัวข้อต่อไปให้มันเชื่อมกันอย่าไปเขียนแต่ละหัวข้อแต่ละประเด็นเหมือนกับโดดเดี่ยวแยกกันเป็นเกาะไม่ใช่นะข้อความทั้งหลายเนี่ยมันจะต้องเชื่อมกันตลอดระหว่างหัวข้อที่1หัวข้อที่2หัวข้อที่3ซึ่งเรื่องนี้คนปัจจุบันเนี่ยทำยากมากเพราะอะไรเพราะมันทำงานวิจัยตัดแปะไงครับ ท่านเขานึกออกใช่ไหมมันตัดที่นู่นตัดที่นี่ แล้วมาต่อกันเป็นท่อนท่อนท่อนเพราะลอกเขามา ตัวเองเนี่ยไม่ได้เข้าใจวิธีการวิจัยหนังสือก็อ่านน้อยเพียงแต่ทำงานอย่างลวกๆท่านที่อยู่ในวงการศึกษาทั้งหลายคงจะนึกภาพออกเลย บางส่วนใหญ่ก็เอามาจากอินเทอร์เน็ตก็อย่างที่เรียนเอาคีย์เข้าไปใน Google ใส่หัวข้อนี้เข้าไปพอเห็นอะไรก็ลอกมาดังนั้นพอมันลอกมาจากหลายๆจุดแล้วไม่เข้าใจในการวิเคราะห์และการสังเคราะห์ก็ไม่สามารถจะเชื่อมโยงข้อความต่างๆให้เป็นเนื้อเดียวกันได้ เพราะตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรก็จับแพะชนแกะมาต่อนู่นต่อนี่ถ้านึกภาพไอ้ผีดิบแฟรงเกนสไตน์ออกไหมล่ะ แฟรงเกนสไตน์มันก็เกิดจาก ไอ้เจ้าในหนังนักวิทยาศาสตร์ที่คนสร้างใช่ไหมตัดแขนตัดขาตัดคอจากศพนู้นศพนี้มาต่อแล้วเย็บเย็บเย็บเสร็จแล้วก็เอาไฟฟ้ากระตุ้นกับไปกลายเป็นแฟรงเกนสไตน์ออกมาเดินตกเด็กเด็กดังนั้นไอ้แขนขาคอทั้งหลายมันก็เลยมีรอยเย็บ <laughs> ถ้าไปดูหนังจะเห็นใช่ไหมแฟรงเกนสไตน์ก็โดนเย็บเป็นส่วนๆเหมือนแขนก็ติดกับลำตัวคอก็ติดกับตัวหัวก็ติดกับคอเย็บรอยเข็มไปหมดเลยเพราะมันเย็บอย่างนั้น เราก็เห็นชัดไอ้เอกสารที่เกิดจากการตัดแปะลอกเข้ามาก็เป็นอย่างนี้ มันก็เป็นการเอาส่วนต่างๆมาแปะๆกันเข้าโดยที่ข้อความไม่เนียน ครูเนี่ยอ่าน10บรรทัดรู้ทันทีไอ้เนี่ย ลอกเข้ามาหมดแหละ และส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น งั้นเอกสารที่ดีเนี่ยอย่างนี้เร็วมากทำไม่ได้การทำเอกสารที่ดีก็ต้องค้นคว้าแล้วก็ทำการย่อยเสียก่อน เพื่อให้มันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วมาสรุปประเด็นว่าเราค้นคว้ามาจาก5เล่ม10เล่ม20เล่ม30เล่มเนี่ยข้อความเรื่องนั้นมันสรุปประมวลแล้วเป็นอย่างไรบ้างซึ่งครั้งต่อๆไปผมจะนำตัวอย่างที่ดีมาให้ดูเนื่องจากว่าหายากมาก ในฐานข้อมูลไทยลิสต์ซึ่งเป็นฐานข้อมูลรวมวิทยานิพนธ์ของมหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศไทยเนี่ยมีเป็นหมื่นเป็นพันหลายหมื่นเล่มเนี่ยนะครับจะหาดีๆเนี่ยได้ไม่เกิน 5% หรอกครับไม่เกิน 5% และต้องดูส่วนใหญ่เอกสารวิจัยที่พอจะเป็นตัวอย่างได้จะมาจากมหาวิทยาลัยเก่าแก่ ไม่ว่าจะเป็นจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรมหิดลศิลปากรเนี่ยใช้ได้ แต่พวกมอสเปสปะมอเลอะเทอะมหาลัยกระจอกงอกง่อยทั้งหลายที่จบมาเป็นเข่งๆพวกนั้นลอกตัดแปะหมดเลย เพราะครูมันก็ไม่ได้สนใจดังนั้นก็ตัวอย่างที่ดีจะหาได้น้อยมากคนทั่วไปนักศึกษาทั่วไปที่อยากจะค้นข้อมูลดีๆก็หาไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ดีมันคืออะไรเพราะที่เจอมันมีแต่ของห่วยแตกทั้งนั้น ดังนั้นก็จะทยอยนำมาเสนอเป็นครั้งๆไปจะได้ไม่ยาวมากนักสรุปได้ว่า เฉพาะในส่วนหัวข้อ การเขียนความสำคัญของปัญหา ในโครงร่างเอกสารวิจัยหรือแม้แต่ในโดดที่1ของเอกสารวิจัยหรือเอกสารวิชาการทั้งหลายนั้นน่ะ ให้เขียนในระบบกรวยกรอกน้ำ อ้างอิงจากมุมกว้างลงมาสู่มุมแคบลงแคบลงเรื่อยๆโดยจัดลำดับความสำคัญของเนื้อหานั้นๆ เพื่อ ให้เห็นว่ามันสำคัญจริงๆ แล้วก็มีข้อความ จบในส่วนนี้ให้มันเชื่อมต่อกับหัวข้อถัดไป ก็คือหัวข้อวัตถุประสงค์ของการวิจัย มันจะเป็นเนื้อเดียวกันและมีความแนบเนียนมากกว่า สำหรับตัวอย่างก็จะทยอยนำมาแต่อาจจะต้องไปใช้ไปใส่ไว้ใน YouTube นะครับเพราะว่า ใน Facebook เนี่ยมันไม่สะดวกที่จะนำรายละเอียดทั้งหลาย เนื่องจากตัวอักษรอาจจะเล็กหรืออะไรท่านก็ดูไม่ได้ก็เป็น ช่วงเวลาที่นำเสนอใน Facebook นี้ก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลอย่างกว้างๆท่านก็สามารถจะ ติดตามและค้นคว้าต่อไปได้ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทั้งหลายถ้าท่านมีปัญหาสงสัยเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยอยากจะขอความเห็นเพิ่มเติม ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับทางช่องทางนี้ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือทาง YouTube เพื่อจะได้พัฒนาวิทยาการด้านนี้ให้มันกว้างขวางออกไป เรามีผู้ที่จบ อุดมศึกษาเนี่ยนับแสนแล้ว แต่คนที่จบมาอย่างมีคุณภาพเนี่ย นับจำนวนได้น้อยนิด ก็เหมือนกับเขาโค โคตัวหนึ่งมีเขาโคแค่สองเท่านั้น แต่มีขนโค นับ10 ล้านร้อยล้านเส้น ดังนั้น บัณฑิตที่มีคุณภาพเนี่ยมีน้อยมากในบรรดาผู้ที่ได้รับปริญญาทั้งหลาย นับแสนนับล้านคนในประเทศไทยยุคปัจจุบัน ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคก็ขอจบการนำเสนอในอนุกรมชุด SBC ชี้วิจัย ในหัวข้อเรื่องวิธีการเขียนความสำคัญของปัญหาไว้ณที่นี้นะครับ สวัสดีครับ